ไม่ว่าจะใช้หลักการอะไรก็ตามในการวิเคราะห์ ใครจะเป็นผู้ชนะในโลกยุค AI บริษัทไหนที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ Magnificent Seven หรือเปล่า
ผมอาจจะแค่รู้สึกว่าถ้าเป็นคนชนะจริงๆในภาพนี้เนี่ย คนคนนั้นคือ พรุ่งนี้ถ้า bubble แตกก็ homeless เลย นะครับอันนี้คือ concept นะครับแต่เพียงแค่ว่า
ไม่รวยก็
ไม่รวยก็จน
แต่ point สำคัญที่ผมอยากจะบอกเลยว่าผม embrace bubble นะครับ วันนี้ bubble จะแตกหรือไม่แตกเนี่ยผมโอเคมากเลย เพราะว่าในโลกเราเนี่ยมันมีสิ่งที่เราควบคุมได้ กับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ bubble เนี่ยครับเราทุกคนควบคุมไม่ได้ แต่วิธีในการลงทุนพวกเราเนี่ยครับเราเลือกได้
ลองแชร์มุมหน่อยว่ามองว่าใครมีแนวโน้มความเป็นไปได้ที่จะชนะในโลก AI Follow the Future สัมมนาการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี พร้อมกับธีม Win the AI Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อน เห็นก่อน ลงทุนก่อน พบกับสุดยอด speaker ของเมืองไทยและระดับโลก ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน 8 Sessions เข้มข้น ที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ AI และหุ้นศักยภาพ 10 เด้งที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ Zip Event
ผมว่าอเมริกาตัดสินใจผิดพลาดนะครับที่ให้จีนเขาไปพัฒนาชิปเป็นของตัวเอง แต่ในมุมของนักลงทุนเองเราต้องตบมือให้เขา เพราะว่าอันนี้คือเป็น แหล่งการหาหุ้นอันใหม่ นะครับเพื่อที่เราจะไป export ในฝั่งของตัวเมืองจีนมากขึ้น breakthrough ในเมืองจีนเนี่ยนะครับ จะมีมากขึ้นในปีหน้านะครับเพราะว่าปีหน้าเนี่ยเขาใช้ 5 year plan อันใหม่แล้ว เมื่อ 5 year plan อันใหม่มาปุ๊บเขาจะเปลี่ยนจากตัว C ที่เน้น ใน GDP เนี่ยไปเป็นตัว I แทน ตัว I ที่ลงเนี่ยมันก็คือไปลงทุนใน Semiconductor เป็นหลัก ใช่ไหมครับ มองในองค์ประกอบเนี่ยมันก็คือเป็นลักษณะของการที่เรียกว่า build supply chain ในฝั่งของตัวเมืองจีนเพื่อมาสู้กับสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วสิ่งที่ DeepSeek เขา breakthrough เนี่ยมันคือ agentic AI นะครับ agentic AI เนี่ยมันคือการที่เรียกว่าใช้ประสิทธิภาพของการประมวลผลเนี่ยน้อยแต่ ประสิทธิผลเนี่ยใกล้เคียงกัน ถ้าไม่มีตัว Gemini 3 เนี่ยนะครับ Moonshot ของจีนเนี่ยมีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับตัว ChatGPT 5.0 แล้ว นะครับงั้นเนี่ยผมว่าประมาทไม่ได้จีนเนี่ยหายใจรดต้นคออย่างแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับงั้นเนี่ยการลงทุนผมว่าอาจจะต้องมองเป็น
มุมมองที่เราพูดกันในอนาคตเนี่ยคืออีกหน่อยเวลาคนเราคิดหรือจะคำนวณอะไรอ่ะเราไม่ได้คิดในหัวนะเราต้องใช้พลังงานจาก Data Center ถาม AI อะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นพลังงานเนี่ยเป็น
ค่ะ
investment ที่สำคัญมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวในช่วงเย็นนะครับตอน 6โมงเราจะมี speaker ท่านหนึ่งเขาผมเห็นสไลด์เขาจะมาพูดเรื่องนี้อยู่แล้วว่า energy ที่ต้องใช้มากใน อนาคตเนี่ยของ AI เนี่ยใครจะเป็นผู้ใช้มุมมองเขาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมให้ speaker พูดแทนดีกว่านะครับ
โอเค
แต่ว่าในมุมมองว่าใครจะเป็นผู้ใช้ AI ในส่วนตัวนะครับนี่ส่วนตัวสำหรับผมผมมองว่าเป็น Tesla อยู่แล้ว เพราะว่าถ้าตอบต่อเนื่องสองคำถามคือตอนนี้ผมก็ยังลงทุน Tesla เป็น 80%นะครับ
พอร์ตคุณเทสลา80%เลยเหรอ
ของพอร์ต ก่อนหน้านี้ all in นะครับ TK ตอนนี้ 80 แล้ว
โอ้โห
แรกๆผมเจอเขาเขาไม่หล่อเท่านี้นะฮะแรกๆผมเจอเขาเขาไม่ได้หล่อเท่านี้เขาเริ่มเหมือนอีลอนมัสก์มาขึ้นเรื่อยๆโหงวเฮ้งเริ่ม
มีลูกแล้วด้วยนะคะลูกสอง
อ๋อครับ
ไปทางอีลอนมัสก์
ใช่แล้วก็เดี๋ยว
ตอนนี้รอว่า net worth จะไล่อีลอนมัสเมื่อไหร่
ใช่ใช่ครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงเย็นจริงมันจะมีเรื่อง energy เยอะ อยากให้ทุกท่านถ้าใครยังอยู่เดี๋ยวต้องอยู่กันนะครับอันนี้
ค่ะ
แต่กลับมาใน thesis 80% Tesla เนี่ยแต่ 20%นะครับที่ผมอยากแนะนำทุกท่านแล้วก็ให้ Playbook เนี่ยผมเนี่ยลงใน Magnificent Seven นะครับในอีกส่วนหนึ่งนะครับเหตุผลเลยนะครับหลักๆเลยอยากให้ไปฟังคลิป CK ที่ CK ก็พูดถึง Magnificent Seven อยู่แล้วว่าจริงๆ มันจะเป็นหุ้นที่ดีมากนะครับ แล้วก็เราใช้ Magnificent Seven เนี่ยในชีวิตประจำวันเราทุกวัน
แต่สิ่งหนึ่งที่เราพอจะรู้เลยก็คือ เราต้องโฟกัสที่ monetization ครับ คือถ้าหารายได้ได้เมื่อไหร่คำตอบคือจบนะครับ แล้วถามว่าไอ้คำตอบว่าอย่างที่กีตาร์ถามเขาลงทุนเนี่ยยังไงก็ต้องลงทุนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ลงทุนคนอื่นก็แย่งส่วนที่เรียกว่ามีอัตราการเติบโตที่สูงนี้ไปนะครับแล้วก็ต้องยอมรับความจริงอยู่อย่างหนึ่งนะว่า AI มันแพงมันไม่สามารถจะทำให้ มันไม่สามารถทำให้ถูกได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เขาเห็นเนี่ยแล้วผมก็คิดว่ามันอาจจะมีความคุ้มค่าเลยก็คือเมื่อเอา AI ไปใช้หรือว่าทั้ง AWS ทั้ง Google Cloud Microsoft อะไรต่างๆเนี่ย หรือว่าตัว Meta เองเนี่ยทุกคนสามารถจะหารายได้จาก AI ทั้งหมดนะครับงั้นเนี่ยผมก็คิดว่าถ้ามองในภาพนี้ก็ถือว่ายังคงเป็นภาพที่ดีอยู่ เนาะ แต่เพียงแค่ว่าถ้าเรามองดูว่าเอ้ยแล้วจากตรงนี้เป็นยังไง ผมก็ถามว่าผมมีความกังวลไหม
แต่ว่าผมแนะนำเลยว่าวันนี้ คุณต้องเร่งศึกษาแล้วนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่า investment timeline ของคุณเนี่ยยาวมากนะครับ คุณต้องลง AI ผมยกตัวอย่างนะครับ วันนี้ผมมีลูกชาย 5 ขวบนะครับ เขาก็เริ่มรู้จักกับ AI บ้างแล้ววันนี้นะครับ คือถ้าวันนี้ผมไม่ศึกษาไม่ลงทุน AI เลยเนี่ย ผมกลัวมากเลยว่าเดี๋ยวอีก 10 ปีลูกโตขึ้นมา ทุกคนใช้ AI กันไปหมดแล้ว วันนี้จริงๆ world leader ที่เขาอยู่ตามโรงเรียนมหาลัยต่างๆ เขาใช้ AI กันเยอะมากนะครับ ถ้าเป็นไปดู young generation ที่เป็น world leader เนี่ย เพราะฉะนั้น generation ถัดไปเนี่ยเขาจะใช้ AI เยอะมาก แล้วลูกผมก็จะหันมาถามว่า อ้าว พ่อเป็นนักลงทุนไม่ใช่เหรอ 10 ปีก่อนตอน AI เพิ่งเริ่มอ่ะทำไมพ่อไม่ลง AI นะครับ อันนี้ย้อนกลับไปเนี่ยมันก็จะคล้ายกับที่เมื่อกี้พี่มี่บอกเรื่อง iPhone Moment เราพูดถึงเรื่อง .com bubble นะครับที่พอมีอินเทอร์เน็ตปุ๊บมันก็เกิด Amazon เกิด Google ต่างๆขึ้นมา Apple launch iPhone ก็เกิดขึ้นมา วันนั้นคนที่ไม่ได้ลองทดลองใช้ iPhone เนี่ยอาจจะพลาดโอกาสเนอะแล้วก็ไม่ได้ศึกษานะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ อยากให้ทุกคนศึกษา AI เพราะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่มาก เรื่อง Bubble หรือเปล่านี้ลองดู timing ในการจัดสัดส่วนหรือใช้ derivative tools ต่างๆ มาบริหารความเสี่ยง นะครับสองเลยคือที่ผมบอกศึกษาให้เร็วเนี่ยจริงๆ วันนี้เราอาจจะมาอยู่บนเวทีแล้วเราคุยกันเรื่อง bubble นะครับหลายคนอาจจะมีความกลัว แต่ผมก็ย้ำมาเลยว่าจริงๆ ถ้าเกิดเดือนหน้าเนี่ยนะครับใครที่วางแผนว่าแบบเออ AI เดี๋ยวสักมกราแล้วกันค่อยมาศึกษาเพราะเดือนหน้ามี holiday มีอะไรเยอะแยะเนี่ย ผมว่ามันอาจจะไม่ทันนะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่ามันมีโอกาสนะที่วันนี้เราเห็นเงินลงทุนมหาศาลใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้ว เงินจากนักลงทุนเนี่ยผมยังมีความรู้สึกว่ายังไหลไป AI ในมุมของหุ้นนะอาจจะไม่พอก็ได้ คือถ้าเราเห็นเริ่มเห็น breakthrough ว่ามีผู้ชนะที่ชัดเจน หรือมีการเปลี่ยนแปลงที่เร็วขึ้นเนี่ย หุ้นมันอาจจะขึ้นไปเร็วมากเรื่อยๆนะครับตัวที่เป็นผู้ชนะนะจนสุดท้ายมันจะเกิดภาวะที่ว่าเออถ้าคุณไม่ค่อยๆเริ่มเข้าไปไม่ค่อยเริ่มศึกษาวันนี้มันอาจจะไม่ทันเพราะคุณจะกลัวไปตลอดนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยากให้ทุกคนเริ่มเลยนะครับแล้วก็เริ่มโดยการที่บริหารความเสี่ยงให้ดีดู cash flow แล้วก็ดู time span ของการลงทุน ซึ่งผมย้ำว่าถ้าคุณลงทุนระยะยาวจริงๆนะครับคุณต้องลง AI นะครับ สองเลยนะครับก็คือเรื่องการศึกษาเทคโนโลยีนะครับ คือวันนี้ผมจะบอกเลยว่าให้ expert มาเถียงกันเนี่ยผมว่ายังไม่มีใครสามารถบอกได้ในโลกนี้เลยว่าใครจะชนะนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วนะครับเมื่อกี้พี่มี่พี่โบ๊ทบอกแล้วว่ามันมีเทคโนโลยีต่างๆ มากมายเนี่ย ผมว่าบางทีเราต้อง read between the line นิดนึงว่า
Follow the Future สัมมนาการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี พร้อมกับธีม Win the AI Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อน เห็นก่อน ลงทุนก่อน พบกับสุดยอด speaker ของเมืองไทยและระดับโลก ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน 8 Sessions เข้มข้น ที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ AI และหุ้นศักยภาพ 10 เด้งที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ Zip Event